ย่า ย่า โหเก่งจังเลยปิ่นมุก มาฉันเล่นด้วย เฮ้ยเหนื่อยจังเลยอ่ะ ไปพักกันเถอะ
โอ๊ย นี่ขวานของพวกหนูใช่ไหมเนี่ย
เป็นอะไรไหมคะคุณน้า ฮ่าพวกเราซื้อขวานธอร์มาใหม่ เราไปเล่นกันเถอะใบหยก ได้สิ ย่า ย่า โหเก่งจังเลยปิ่นมุก มาฉันเล่นด้วย ย่า ย่า เฮ้ยเหนื่อยจังเลยอ่ะ ไปพักกันเถอะ
โอ๊ย นี่ขวานของพวกหนูใช่ไหมเนี่ย
เป็นอะไรไหมคะคุณน้า
นี่ขวานของพวกหนูใช่ไหมเนี่ย
เป็นขวานของพวกหนูเองค่ะนะ
ทำไมหนูเล่นแล้วไม่เก็บให้มันดีๆล่ะ เดี๋ยวมันจะโดนคนที่วิ่งออกกำลังกายตรงนี้
แต่ที่นี่มันที่สาธารณะไม่ใช่เหรอคะนะ
ที่นี่เป็นที่สาธารณะก็จริง แต่หนูไม่ควรวางของเกะกะเรี่ยราดแบบนี้นะ เล่นของเล่นนะเล่นได้ แต่อย่าให้เดือดร้อนคนอื่นนะลูก
ขอบคุณนะคะนะที่เตือนหนู ต่อจากนี้พวกหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ พวกหนูขอโทษนะคะนะ
อ่ะนะจะไม่เอาเรื่องพวกหนูกันแล้วกัน ป้ากลับบ้าน
ค่ะนะ